ปันติ่ม
ปันติ่มซำเราได้รับโอกาสมาแล้วเราก็สามารถมอบโอกาสให้กับเด็กคนหนึ่งเหมือนกัน
การมอบโอกาสมันเป็นรูปแบบยังไงสำหรับปันติ่มซำที่ตา
คือ
ทำมันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
เรารู้สึกว่า เราอยากเห็นก่อนอย่างก่อน ลูกค้าในร้าน ก็อยากให้เขามาใช้ชีวิตแล้วก็ปันช่วงเวลาในการนั่งทานนั่ง
ค่ะ
อัปเดตชีวิตนั่งพูดคุยกันในร้าน แล้วทุกๆเข่งที่ทุกคนทานในร้าน ก็จะปันให้กับเด็ก1 บาท
อ่า
ซึ่งผมมองว่ามันไม่มากหรือมันไม่น้อยเกินไป
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ได้
อ่า
ของการคนทำธุรกิจ
ค่ะ
แต่1 บาทเนี่ยผมว่าถ้าเรารวมกันมันก็สามารถที่เป็นก้อน ที่ เด็กคนหนึ่ง ในสามารถที่จะแบบมีเงินที่จะไป ดูแลตัวเองแล้วก็ใช้ในการศึกษาหรือว่า ใช้ชีวิตในการไปทำเรื่องของเกี่ยวกับการศึกษาได้ครับ
โดยที่เราเองก็ไม่ได้รบกวนลูกค้าคือมันอยู่ในแคมเปญนี้ที่เรา
ไม่ได้รบกวนไม่ได้จัดโปรโมชั่น สวัสดีครับผมตาวินัยวัฒนธรรมครับเจ้าของร้านปันติ่มซำ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ซอยท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีครับ ผมเป็นคนจังหวัดกระบี่ครับ ที่บ้านเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับกุ้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2533 ก็อยู่ในช่วงธุรกิจที่ บูมจนถึง วิกฤตครับ ที่บ้านก็พี่ชายสืบต่อมาจากธุรกิจกุ้งก็ มีถึงจุดที่รุ่งเรืองที่สุดแล้วก็จุดถึงจุดที่ล้มละลาย หลังจากที่ ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาเราก็เริ่มที่จะทำธุรกิจอย่างอื่น หาธุรกิจอย่างอื่นทำโดยการ เอาที่ดินเรา ไป จำนองเพื่อที่จะคาดหวังว่าธุรกิจนั้นจะทำเงินแต่ก็ ไม่ประสบความสำเร็จกลายเป็นเราก่อหนี้เพิ่มขึ้น
อ่าอาจจะเป็นเพราะเราไม่ถนัดด้วยไหม
พอเรา ใช่เราไม่ถนัดแล้วเราก็คาดหวังว่า แบบเฮ้ยมันจะเป็นเงินอะแต่ความเป็นจริงแล้ว เราไม่เป็นแล้วเราไม่รู้เรื่องเลยดีกว่า
ค่ะ
ก็ลงไปก็ถือว่าพลาดซ้ำลงไปแล้วก็ทำให้เราเป็นจุดเริ่มว่าเฮ้ยเราต้องขึ้นมาทำอะไรที่กรุงเทพเราถนัดในการทำกุ้งแล้วเราก็เป็นคนจัดซื้อกุ้งให้กับประเทศจีนประเทศออสเตรเลียญี่ปุ่น อยู่ก่อนหน้านี้
ค่ะ
แต่เราเป็นแค่คนที่ดีลกับเกษตรกรแล้วก็ ให้พ่อค้าคนกลางเอาไปขายต่อมันเหมือนเราเป็นคนจัดหาดีกว่าเป็นคนจัดหากุ้ง เราก็นำกุ้งที่เป็นเกรดส่งออก มาขายจำหน่ายในประเทศไทยซึ่งก็ในช่วงแรก เป็นช่วงโควิดพอดี
ค่ะ
ช่วงนั้น ก็ถือว่าทำได้ดีมากยอดต่อเดือนก็เกือบแตะหลักล้านแล้วจาก 3-4 เดือน 5 เดือนแรก
ค่ะ
ก็แตะจากหลักแสนจนไปถึงเกือบจะถึงล้านแล้ว
ต่อเดือนใช่ไหม
ต่อเดือนตอนนั้นเรามาด้วยฟีลของคำว่าช่วยเหลือเกษตรกร
อืม
เพราะว่า
ในการลำเลียงผลผลิตมาสู่ผู้บริโภคมาเป็นตัวกลาง
ใช่เพราะว่าตอนนั้นก็ส่งออกไม่ได้เลยเหมือนกันก็เอามาจำหน่ายในประเทศซึ่งก็ผลตอบรับดี
ค่ะ
บวกด้วยณตอนนั้นคนกักตุนดีกว่ากักตุนสินค้า
อ่า
แล้วก็สินค้าของเราค่อนข้างที่จะพรีเมียมนิดนึงก็ดีขึ้นมาตลอดจน พอถึงวันหนึ่งที่จริง เราเริ่มคิดเป็นเรื่องของเงิน เริ่มคิดเป็นเรื่องว่ามันต้องกำไรอีกมันต้องถึงเป้าเป็น1.5
อ่า
ล้านนะ
ความคิดเริ่มโตไปตามั
ม นเริ่มต้องแบบ2 ล้านนะ
ค่ะ
เริ่มตั้งเป้าใหญ่ขึ้นจน ผมก็ มีปัญหากับ ชีวิตคู่ ก็เลิกลากับภรรยาไป ที่อยู่กันมาประมาณ7 ปีก็รู้สึกว่า ดาวกับชีวิตเริ่ม ไม่รู้จะทำทำไมไม่รู้จะ ทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยที่บ้านพี่ๆก็น่าจะเอาอยู่แหละอะไรเงี้ยเริ่มหาเหตุผลส่วนตัว
อืม
จนตัวเองเป็นซึมเศร้าเป็นซึมเศร้า
อืม
เป็นเริ่มไม่ทำงานเริ่มกลัวไปหมด เริ่มคิด สั้นอะไรเริ่มคิด อารมณ์มันดาวจริงๆนะตอนนึงครับมีทั้งครอบครัวมีทั้งพี่ๆที่หลายๆคนพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนว่าพ่อแม่ผมก็เสียไปแล้ว
ให้เรา ค่ะ อืม
ครับ ก็ดึงกันมาว่าอยากทำอะไรแบบไหน แล้วผมก็มานั่งถามตัวเองว่าถ้าผมจะทำอะไรผมก็คง ต้องมีความสุขกับสิ่งที่จะทำมีความสุขก่อน
อืม
ก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ของพระราชาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆก็เลย มาประมวลตัวเองจริงๆว่าเอ้ยเราชอบอะไร เราถนัดอะไรแล้วเรามีอะไร
อืม
ก็เลยเอาฝาบวกฝาเงื่อนไขนะครับมา ใช้จริงๆในการเลือกว่าอ๋อเราก็เลยเกิดมาเป็นปันติ่มซำ ตอนแรกเราไม่มีความรู้ด้านการทำธุรกิจ
อ่า
ในเชิงของแบบ ธุรกิจของนักธุรกิจดีกว่า
ที่เป็นหลักการธุรกิจจริงๆอ่า
ที่เป็นหลักการธุรกิจจริง สอนเกี่ยวกับเรื่องของ การบริหารและก็การตลาด
ค่ะ
แล้วก็มากรุงเทพด้วยความตั้งใจอย่างหนึ่งอีกอย่างก็สร้างแบรนด์
อ่า
อยากมีแบรนด์ของตัวเอง
อยากมามีธุรกิจอยากมีแบรนด์
สมัยก่อนก็รู้สึกติดสติกเกอร์อันนึงก็อ่ะแบรนด์ละ แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็คือจิตวิญญาณอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจสิ่งที่ได้จากโครงการพัด
อ่า
ผมได้ เรียนรู้เรื่องของการทำธุรกิจ
ยังไงบ้าง
ทางธุรกิจ ประกอบด้วยอะไร
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างที่มันชัดขึ้นจากที่เรา
เริ่มเป็นรูปร่างประกอบด้วยเราเก่งอะไร ข้างนอกมีอะไร
ค้นหาตัวเองได้ชัดขึ้น
หาตัวเองให้ชัดขึ้น กำหนดกรอบตัวเองก่อน
อืม
ว่าเราจะทำอะไรครับ สอง ก็เรื่องของศาสตร์พระราชา ก็คือฝาหัวทองมันไข่ที่ผมรู้สึกว่าเอาไปใช้ได้คิดถึงแม่ ในวันที่เรารู้สึกแบบเราอยู่คนเดียวเราเงียบเราใช้ชีวิตคนเดียวมา4
อืม
ปีอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็คิดถึงแม่อยากนั่งกินข้าวกับแม่
แต่แม่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
แต่แม่ไม่อยู่แล้วเรารู้สึกว่า ว่าอยากทำร้านอาหารสักร้านหนึ่งที่คนที่ยังมีโอกาสอยู่ ได้ทานได้ทำได้นั่งกินข้าวกับแม่ได้ดูแลแม่
คนอื่นนะไม่ใช่เรา
นี่ไม่ใช่เรา
แต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากเติมเต็มตรงนั้น
แต่เราอยากเห็น ใช่ใช่เราอยากเห็นนั่น เราอยากเห็นว่า คนที่มีโอกาสอะเฮ้ยนี่แหละสุดยอดมีค่ามากกับการ เฮ้ยได้มีเวลาใช้ชีวิตด้วยกันผมขอแค่5 นาทีในการกินข้าวแม่ผมแลกเป็นปีผมก็แลก <laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีโอกาสแล้ว เราอยากให้คนที่มีโอกาสได้ทำเบสของเราคือกุ้ง
อ่า
1 2
วัตถุดิบตัวนี้เราคุ้นเคยว่างั้น
ใช่2เราชอบทานอยู่แล้วเป็นคนชอบทานติ่มซำอยู่แล้ว3มันคือเมนูที่กินร่วมกันเริ่มโพสว่าเราจะเปิดร้านติ่มซำพี่ๆเขาก็จะ
อ่า
แนะนำเฮ้ยเอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหมฉันมีอันนี้ ฉันเอาอันนี้เฮ้ย เพื่อนๆผมก็ไม่มีทุนเพื่อนๆก็เริ่มตั้งกลุ่มไลน์เฮ้ยเล่นแชร์กันให้น้องไม่ได้ไปทำงานอะไรเงี้ย ก็เริ่มมาก็มันก็คือการแบ่งปัน2จากเพื่อนๆจริงๆ2แม่ผมก็ตั้งใจไว้ ผมก็มาจากความคิดถึงแม่จริงๆชื่อร้าน แม่ผมตั้งใจว่าก่อนแกอยากจะ ให้โอกาสในการเป็นทุนการศึกษาเด็กให้เด็กได้เรียนหนังสือหนึ่งคนเพราะแกเรียนมาน้อย แกรู้สึกว่าแกพอจะไหวแล้วแล้วก็อยากให้เราเป็นคน หาให้แกหน่อยหนึ่งคน อย่างน้อยๆหนึ่งคนนะให้เขาได้เรียนหนังสือแกอยากสนับสนุนคนดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รับปากนะตอนนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญ ก็เหมือนเดิมว่าเราก็ไม่มีโอกาสที่จะทำมันละ
ค่ะ
แต่มันก็ยังอยู่ในใจเราอยู่ว่า แม่วันหนึ่งแม่เคยอยากจะทำ เราก็เลย คิดว่างั้นถ้าจะทำร้านแล้วอะ เอาสิ่งที่แม่อยากทำมาทำในร้านเลย
ถือโอกาสได้ทำภารกิจนั้นไปด้วยในตัวเลย
ใช่ทำเลย ทำเลย เพราะมันก็คือเรื่องของโอกาสอยู่แล้ว
อ่า
เราก็ได้รับโอกาสมาจากเพื่อนๆได้รับ เราก็ได้มอบโอกาสให้กับเด็กๆที่เขา อยากจะ ศึกมีเรื่องของการศึกษาจริงๆ ถ้าทางใต้จะเหมือนสภากาแฟแต่วัฒนธรรมที่นี่อาจจะ เหมือนกับการทานร่วมกันกับครอบครัวก็เลยเราก็เลย มีความใกล้เคียงกันก็แค่มาปรับให้ ได้ใช้ชีวิตได้อยู่ร่วมกันจริงๆในโต๊ะอาหาร จริงๆครับก็เราเอาวัฒนธรรมใต้ มาส่วนหนึ่งเอาของวัตถุดิบที่ดีๆของแต่ละจังหวัดเพราะว่าที่ร้านก็จะมีหลายๆรูปแบบ
ค่ะ
ของจุดเด่นของแต่ละจังหวัดมา ผสมรวมกันเป็นอาหารที่ร้านด้วยเหมือนกันนิยามผมนิยามตัวเองเป็นแบบ ติ่มซำสัญชาติจีน เอาเชื้อสายจีนสัญชาติไทยฮะ มันจะมีความ ไม่จีนจ๋าไปซะทีเดียวเพราะว่าติ่มซำใต้มันจะมีความ
อ่า
จัดจ้านของน้ำจิ้ม
ค่ะ
มันจะมีความ หลากหลายที่มันไม่เหมือนภัตตาคาร แต่จับต้องได้
อืม
แล้วก็ผมว่า มันมีความมีเสน่ห์ของมันในการที่แบบ ที่นู่นเขาจะกินกันเป็นวัฒนธรรม ที่แบบได้นั่งทานข้าวเช้าด้วยกัน เราก็จับเอา สิ่งที่มันเป็นจุดเด่นอยู่อะไรก็คือแบบนั่งทานด้วยกันจริงๆมาเป็น อาหารหลักในร้านเอาตัวสิ่งที่เด่นของแต่ละที่มาแมทกันที่ร้าน มีเมนู ไทยบ้างที่ไม่เลี่ยนบ้าง ที่ทำให้รู้สึกเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็ enjoy ในการที่จะแบบ มานั่งทาน
ร้านเราที่อยากพูดถึงว่า
มีตัวก๋วยเตี๋ยวกรอบไส้กุ้งอันนี้จะเป็นเมนู
นั่น
signature ของที่ร้านครับ
ถนัดอยู่แล้วนี่กุ้ง
ส่วนใหญ่จะได้รีวิวที่ดีครับ <laughs> เพราะว่า มันจะมีความคล้ายฮ่องกงนิดนึงครับ
ค่ะ
แต่เราปรับด้วยใช้ ingredient ไทยที่มันเป็น เครื่องเทศที่มัน เฉพาะของมันก็เลยจะมีความเด่นแล้วก็หาทานยากนิดนึง ครับแล้วก็จะมีตัวโซยุกึ้น โซยุกึ้นก็จะเป็นอาหาร จีนแบบโบราณนิดนึงหาทานยาก
ค่ะ
ครับ ก็มีหลายตัวครับเป็นเมนูเด็ดๆก็จะเป็นของทอดของที่ร้าน จ้อปูจักรพรรดิก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
มี กี่รายการได้
ตอนนี้มีประมาณ52รายการ ที่
โอ้
ร้านมี52รายการ
เทียบเท่ากับทางใต้ไหมหรืออาจจะน้อยกว่าเขา
อาจจะเยอะกว่าบางร้าน
อาจจะเยอะด้วย
อาจจะเยอะกว่าแต่ก็เดี๋ยวจะมีเมนูใหม่ทุกเดือนครับ มีเมนูใหม่ๆให้ลูกค้าเลือกทุกเดือน
นี่ยังไม่จบ
อย่าง
เมนูคือยังไม่จบนี่คือเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณนี้หลังจากนี้ก็จะมีทยอย
นี่คือเริ่มต้นคือเรา ก็ต้องฝึกปรือฝีมือหรือพัฒนากันไปมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ารสชาตินี่ถือว่าคนกรุงเทพทาน ถูกปากกรุงเทพ
ครับ ก็
ไม่ใต้จ๋าไม่เลี่ยนไปไม่อะไรเลย
มีความฮ่องกงแต่ปรับ คือเวลาพูดถึงติ่มซำก็นึกถึงฮ่องกงนะ
ค่ะ
แต่เราปรับให้มันเป็นแบบรสชาติจัดจ้านขึ้น
อ่า
มีความเป็นไทยขึ้น
ค่ะ
ด้วยเครื่องเทศแบบไทยๆขึ้น มันก็จะมีความจัดจ้านกว่ามีรสชาติที่แบบ ถึงพริกถึงขิงกว่าครับ ด้วยตัวของติ่มซำเองราคาเริ่มต้นที่28 บาทครับ ก็มองว่า เราไม่ได้วางตัวเป็นภัตตาคาร เราไม่ได้เป็นเชฟแบบจีนจ๋าจริงๆแต่เราใส่ความเป็นไทยลงไปในติ่มซำด้วย เราก็เลยมองว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เข้าถึง ได้ง่ายครับทุกๆเข่งก็อย่างที่บอกครับยังสามารถที่จะแบ่งปันด้วยทุกการทาน สร้างการแบ่งปันและรอยยิ้มให้กับน้องๆด้วย กำหนดไว้ว่า มองว่าลูกค้าจะเป็นกลุ่ม35 45มองว่าเดี๋ยว อยากให้เป็นคนที่กลุ่มที่ว่าน่าจะเข้าถึงแล้วก็เขาอยากจะพาครอบครัวมาทาน ซึ่งเหตุตอบโจทย์ แล้วก็มีการตอบรับที่ดีครับรู้สึกว่าเราได้เห็นเขาพาพ่อแม่มาพาลูกมา แนะนำเพื่อนมา เราเอารูปเก่าๆมาเพื่อแบบ ให้เล่าเรื่องให้พูดถึงรูปข้างหลังเจตนาว่าแบบ อยากให้คนเก่าๆได้พูดถึง อยากให้คนใหม่ๆได้เห็นว่านี่คือการเปลี่ยนแปลง มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสัจธรรมของชีวิต จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะ แต่เราก็ยังอยู่ด้วยกันเราก็ยัง ทานข้าวด้วยกันในวันธรรมดา และมันก็ธรรมดาแบบพิเศษ ส่วนใหญ่ติ่มซำจะที่ใต้จะปิดบ่ายโมงบ่ายสอง
ค่ะ
ของเราปรับนิดนึงครับเพราะว่า เรามองว่าคนกรุงเทพช่วงเช้าอาจจะเร่งรีบนิดนึง เราก็เลย ตั้งเวลาไว้ประมาณ 10 โมงซึ่งอาจจะมีคนทานเช้าเข้ามาทานได้ แล้วก็คาบเกี่ยวไปจนถึง 2 ทุ่มก็มีทันมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็น ด้วยครับคิดว่าไม่ดึกเกินไป ครับ ถ้าคนที่ แบบดูแลสุขภาพเลยจริงๆเมนูนึ่งก็จะเป็นทางเลือกที่รู้สึกโอเคสบายใจ
ค่ะ นึ่ง
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมัน
มีผัก ได้ทาน หลากหลายได้ทานหลายอย่างไม่รู้สึกผิด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แป้งน้อยอย่างคุณตั๊กบอก
ก็ ดีขึ้นจ้ะครับ
เป็นเนื้อสัตว์
เราก็มองไว้เหมือนกันในเรื่องของสุขภาพครับ ก็คงจะ ปรับใช้เหมือนพวกของที่ร้านปกติจะมีพวกเก๊กฮวยก็เป็นพวกโล GI ที่ให้ค่าน้ำตาลต่ำเราก็จะเลือกใช้พวกถ้าเป็นของหวานจริงๆก็จะพยายามมองดูเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกันสำหรับคนที่รักสุขภาพก็จะมีเมนูตัวทางเลือกให้ก็ ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่า ได้การบอกต่อที่ดี จากลูกค้า ก็เราเริ่มเข้ามาในธุรกิจเราก็จะเห็นว่าGoogle Map มีผลนะ <laughs> ถ้าลูกค้าไม่รู้จักเราก็ ช่วงแรกๆก็จะเงียบนิดนึงครับ แต่ก็ยอดก็เพิ่มขึ้นทุกๆเดือน3 เดือนที่ผ่านมา
เห็นว่าลูกค้ารีวิวให้ด้วยเป็นออร์แกนิกให้ด้วย
ใช่ใช่อันนี้คือ กำลังใจที่ดีมากที่เรามีรีวิวจากลูกค้าแบบ ออร์แกนิกเลย
อ่า
ลูกค้าแบบประทับใจก็รีวิวให้ถ่ายวิดีโอให้
อ่า
แนะนำ ให้คะแนนดี โดยที่เราไม่ต้องคะยั้นคะยอครับเรา ดีใจ <laughs> ดีใจครับเป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานครับน้องๆทุกคนก็ได้อ่านก็จะมีความรู้สึก มันดีกับใจทุกคน
อืม
ครับ เมนูที่ร้านก็จะมีเมนูขนมหวาน ที่ จะให้เป็นสวัสดิการน้องๆให้เป็นรายได้ให้ทุกคนแบ่งกัน หนึ่งเมนูให้เขาคิดกันตอนนี้อยู่ในเฟสของการทดลองครับ
อืม อืมอืม
ก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นเมนูที่ให้น้องๆเขาไปแบ่งกัน ให้น้องๆเขาได้รู้จัก manage จัดการ ว่าคุณต้นทุนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ถ้าคุณออกไปทำธุรกิจคุณก็ต้องรู้อะไรแบบนี้
เหมือนกับเขารับผิดชอบในส่วนของเมนูขนมหวานแต่ก็เป็นผลประโยชน์ของเขาไปเลย
ใช่ใช่ ใช่ให้ ใช่ให้เป็นให้กำไรทั้งหมดให้ครับน้องๆครับ จะ ปันไปถึงภายนอกภายในก็ต้อง แข็งแรงก่อน <laughs> ภายในก็ต้อง รักที่จะทำก่อนรักที่จะบริการก่อน รู้จักให้ได้ก่อนหรือก็ต้องรับในสิ่งที่ ตัวเองได้ทำได้ตั้งใจทำนะครับก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆในการตั้งใจทำ ผมไม่ต้องการลูกค้าที่แน่นที่สุด <laughs> ไม่ได้ต้องการลูกค้าแบบเยอะที่สุดแต่อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาทานแล้วสบายใจที่สุด มากกว่าที่จะ เป็นเงินที่เยอะที่สุด ผมว่า ผมพอแบบตรงนี้มากกว่าตอนนี้นะ
อืมค่อนข้างตั้งเป้าหมายไว้พอเพียงมาก20โต๊ะ
ครับ ใช่ใช่ผมตั้ง 20โต๊ะ
ต่อวัน แค่นี้ก็พอใจมากแล้วถ้าได้ประมาณนี้คือเรา balance ของเราได้ละ
แค่นี้ 20 โต๊ะโอเคแล้วครับ ใช่ครับ20โต๊ะผมพอใจแล้ว ผมว่ามันไม่หนักไม่หนักไปแล้วก็ไม่น้อยไปเราอยู่ได้ในระดับนี้แต่ในอนาคตถ้าเราจะเติบโตเราก็ต้องหาวิธีขยับขยายแต่ณตอนนี้20โต๊ะกำลังดี <laughs> ไม่ลูกค้าถามเยอะ
อ่า
ถือว่าเยอะ เมื่อถ้าเปิดมา4 จะเริ่มเข้าเดือนที่4นี้น่าจะ 6-7 ราย
อ่า
6-7 รายที่เริ่มที่จะถาม แต่เรารู้สึกว่าควรที่จะแข็งแรงก่อนมากกว่านี้
อืม
ในอนาคตถ้า จะทำแฟรนไชส์จริงๆน่าจะต้อง เข้าใจก่อนว่าร้านนี้มัน คือการแบ่งปันจริงๆนะ
อ่า
มันคือการใช้เวลาด้วยกันจริงๆนะเราอยากให้แกนตรงนี้มันยังอยู่
อ๋อ
ก็คงต้องเลือกจริงๆว่า คนที่จะเข้ามาทำก็ อยากให้มี mindset เดียวกันว่าแม้ว่าเราจะทำร้านเล็กๆเราก็สามารถที่จะแบ่งปันได้ ธุรกิจอาหารเป็น อะไรที่เหมือนจะเข้าง่ายอะ เข้าออกยาก มันต้องใช้เวลาเยอะต้องพัฒนาหลายอย่างตลอดเวลาดีกว่าครับเพราะว่ากระแสมันเร็ว
อืม
เหมือนที่จริง รู้สึกว่าเราอยู่ในยุคสมัยของคำว่าเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนแปลงเร็วส
ใช่ คนเบื่อเร็ว
มัยก่อน
มาเร็วไปเร็ว
มีหนึ่งเมนู อยู่ได้เป็น10 ปีอะ
เมนูสร้างชื่อ
เมนูค่อนข้างเยอะไปแต่เดี๋ยวนี้ ผมว่าไม่ถึงปีก็ไปแล้ว
เบื่อ
เบื่อแล้วไปแล้วอยากได้อะไรแล้วเลยเรารู้สึกว่า
ของซ้ำ ทาน
ต้องชัดก่อนว่าแบบเราจะ ทำอะไร ทำไมเพราะอะไร ผมเลยบอกว่าที่ ถึงได้เอาหลักการของในหลวงมาใช้ว่าเราจะทำทำไม ทำทำไมด้วยอะไร ภูมิคุ้มกันคุณคืออะไร ในอนาคตอย่างน้อยๆร้านนี้ผมรักมันนะ นี่ก็เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีของผมแล้ว
อืม
ว่าผมรักมันแล้วผมว่าผมจะอยู่กับมัน เรามีน้องๆที่แบบ happy กับการทำงานเราก็ เป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งของเราละ
อืมมีทีมงานที่ดี
ที่เหลือ ใช่ ที่เหลือก็คือ พัฒนากันไปต่อไป เราได้ทำอะไรอย่างหนึ่งที่มันมีคุณค่าแล้วมัน นึกถึงคนที่เรารักแล้วก็ได้มอบอะไรบางอย่าง ให้กับใครสักคนหนึ่งที่ ไม่ต้องหวังผลอะไรมาก แต่แค่ มันให้โอกาสได้อีกกับอีกคนหนึ่งนะผมว่ามันพอแล้ว มันไม่ต้อง10 คน20 คน แต่ถ้ามันโตขึ้นเราก็สามารถเพิ่มคนที่1คนที่2คนที่3ได้
ค่ะ
ก็ค่อยๆค่อยๆทำไป